ค่ะ สำหรับตัวเลขแม่หมูไก่เบิงทุกสำนักที่หามาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะฝากเป็นแนวทางเด้อค่ะฝากช่องแม่หมูกับแม่เกียรติไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชมเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
ช่องน้องใหม่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ในวันที่1 ตุลาคมนี้แม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะโชคๆมันๆลำๆรวยๆเด้อค่ะ
ค่ะ
สำหรับ ท่านผู้ชมท่านใดที่รับ ชมคลิปนะคะของแม่เกดกับแม่หมูเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีลำๆรวยๆเด้อค่ะเด้อในวันที่1 ตุลาคมนี้ถูกหวยรวยเบอร์ไปน้ำกันเนาะค่ะเนาะถูกลอตเตอรี่
สิได้เฮไปนำกันเด้แม่หมู
แมนค่ะ เดี๋ยวแม่หมูสิพามาสรุปอีกเนาะค่ะว่าอาจารย์ใดสิเข้าอีกเนาะค่ะ ในวันที่1เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่หมูกับแม่เกดก็ขอสวัสดีค่ะ นี่แหละค่ะสำหรับสำนักแรกเนาะค่ะ ปูสำนักสงฆ์เนาะค่ะ เพิ่นกะ ฝันได้เนาะค่ะ เพิ่นฝันตองวดเลยเนาะค่ะ เพิ่นไก่มา270เนาะค่ะ แล้วก็70แล้วก็17เนาะค่ะแล้วก็ข้างล่างก็มี86กับ89เนาะค่ะ กับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากร่วมทำบุญกับปูเนาะค่ะ ปูเพิ่นก็ให้หมายเลขบัญชีมาพร้อมเนาะค่ะ ปูเพิ่นว่าเพิ่นสิ เทหินบ่ค่ะแม่กิต
เทหินจ้าเทหินเพราะว่ามันจืดมันแฉะนะคะ
แม่เกดค่ะ เทหิน ค่ะ นี่แหละค่ะ บัญชีเพิ่นก็คือ 9720222 141เนาะค่ะ กรุงเทพเนาะค่ะเนาะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยาก ทำบุญกับปูเนาะค่ะ ถูกไว้ก็คือ เป็นแต่ได้เฮ็ดบุญน้ำกันอยู่เนาะค่ะเนาะ
ผู้ละ5 บาท 10 บาทเนาะค่ะ
ผู้ละ 5 บาท10 บาทเนาะค่ะเนาะ
ตามศรัทธาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ สำหรับปูที่สองเนาะค่ะเนาะคือปู40เนาะค่ะเนาะเพิ่นให้ บ่ต้องกลับเลยอย่างล่างอย่างเดียวค่ะไม่เกียรตินะคะ
เลขปู40เฮาค่ะ
นี่แหละค่ะ มี75 57 78 58 98 68แล้วก็48เนาะค่ะ
เก้า ค่ะ
นี่แหละสำนักที่สองค่ะ
ก็เลขวิ่งนะคะ วิ่งสำหรับไผนะคะเซียนวิ่งนะคะห้ามพลาดนะคะก็มี7มี8นะคะท่านผู้ชมเป็นเลขของปู40เท่านั้นเองเนาะค่ะ
ค่ะ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับ อันที่สามเนาะค่ะเนาะเลขพ่อสีเลขวิ่งค่ะ เข้ามาตลอดตั้งแต่ต้นปีเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
ตั้งแต่เพิ่นเป็นบ่าวพุ่นเด้พ่อสีว่า
แมนค่ะเพิ่นเป็นบ่าวแต่ว่า คนกับพึ่งมาติดตามไหมค่ะคือว่าเพิ่นพึ่งมาเฮ็ดบางปี2
อ๋อค่ะ
ปีนั่นไหมค่ะเพิ่นมาเฮ็ดอีกเนาะค่ะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะ เพิ่นก็ให้980เนาะค่ะ เลขวิ่งเนาะค่ะเนาะ เลขติดคือว่าเก้านี่ คือว่าเพิ่นเป็นตัวเด่นของเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยจับคู่ให้เนาะค่ะ เป็นเลข95เนาะค่ะ กับ97เนาะค่ะเนาะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม
แล้วก็มาปู่หนองหานเฮาเนาะค่ะงวดวันที่1ตุลา2564นะคะ ปู่ก็ว่าเนาะค่ะปู่ฝันแม่นบ่
แม่น
ปู่ฝันว่ามีผู้หญิง3คนนะคะไปเก็บเห็ดได้14ดอกนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็แปลเอาพร้อมเนาะค่ะเป็นปริศนาพร้อมเนาะค่ะแต่ว่าปู่เพิ่นก็ให้ตัวเลขมา314
ค่ะ
14 43 13 83เลข83นี่อยู่เลขเสือของนกน้อยเนาะค่ะเพราะว่าปู่เพิ่นบอกว่า
แม่น
คืองามแท้ว่าซั่นเพิ่นว่าตัวเลข
แม่นค่ะแม่นแม่นค่ะ
นี่ล่ะค่ะตัวเลขของ ปู่หนองหานเนาะค่ะ
ค่ะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม แนวทางเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
สิมีเข้ามีหลุดบ้างก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ สำหรับอีก ปู่วัดป่าเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ปู่วัดป่าวันที่งวดวันที่1นี่เนาะค่ะเพิ่นก็ให้757แล้วก็814เนาะค่ะ
575แม่หมู
โอ้ บอกค่ะโอ้ยแม่หมูกับเว้าผิดเว้าถูกเนาะค่ะแม่เกียรติก็บอกแม่หมูในแม่ละเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ 575 814ค่ะแต่ว่าเน้นนะคะเน้นหาหนึ่งค่ะเป็นปู่วัดป่านะคะ
เอา ฮะ ค่ะเป็นลางเนาะค่ะหาหนึ่งนี่คือเป็นลางเนาะค่ะเนาะแต่ว่างวดที่แล้วนั่นของปู่เพิ่นเข้าเนาะค่ะเพิ่นให้395เนาะค่ะเข้าตัวโตด3ตัวเนาะค่ะ
ค่ะ โอ้งวดนี้ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะสิเป็นจั่งใดเนาะมาชมกันเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ของปู่72เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ปู่72เพิ่นก็ที่แรกเพิ่นขายตัวนี้ก่อนเนาะค่ะ2หลัก10นี่คือมาล้านเปอร์เซ็นต์เลยเด้แม่เกดเนี่ย
บ่
แม่นค่ะ
เพิ่นฟันธงเลยแม่นบ่แม่หมู
บาทนี้แม่นค่ะ เพิ่นก็ให้สิให้ไปตามงวดสุดท้ายอีกเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าให้ 2มาก่อนว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าแม่หมูกับแม่เกดก็ไปเอามาแล้วค่ะแต่ว่า
ค่ะ
ก็แม่เกดนี่ลงแล้วเนาะค่ะแม่หมูยังบ่ลง
เป็นโค้งสุดท้ายเนาะ
เป็นโค้งสุดท้ายค่ะแม่หมูสิลงตอนเที่ยงนี่แหละค่ะแต่ว่าผู้ใดอยากเห็นก่อนก็คือลงก็เบิ่งช่องของแม่เกดก่อนเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ค่ะเลขติดของปู่ล่มไทร เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ปู่ล่มไทรนี่เลขติดนี่สิเข้ามาคู่งวดเลยเด้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะงวดวงหนึ่งก็เข้าอยู่แม่นบ่ฮะ
เข้าเก้าเด้
งวด
แม่นบ่เข้าเก้าหรือ90แม่หมู ก็จำบ่ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
ถ้าผู้ใดเข้าไปรับชมคลิปคงสิเห็นเนาะค่ะว่ามีตัวใดแน่นะคะ
แม่นค่ะแต่ว่าเข่าที่แน่ๆคือว่าเข่าบ่ว่ามัน57นี่เด้แม่หมูว่ามัน57เด้วังหนึ่งหั่น
อืม บ่
ค่ะ แม่นบ่
ปู่ก็ให้
โอ้บ่แม่น เป็น เลขตัวใดดอกแม่หมูก็จำบ่ได้เนาะค่ะที่แน่ๆคือเข้าแต่ว่าเลขติดของปู่นี่ปู่ว่าผู้ใดมีเลขติดเลขดังนี่มานี่จับมาใส่ของปู่เลยค่ะ เพราะว่าปู่เพิ่นให้เข้ามา ทุกงวดค่ะเลขติดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ส่วนมากของปู่จะเป็นเลขล่างอย่างเดียวเนาะค่ะ
ค่ะ
เลขติดล่างเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ นี่ล่ะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
ค่ะ
นี่คือของอาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นให้มาอย่างละคู่เนาะค่ะ บนคือว่าให้วิ่ง8เนาะค่ะ ก็เน้นที่มา82แล้วก็ข้างล่างก็
ข้างล่างวิ่ง2เหรอ
แม่นค่ะ
เน้น62นะคะท่านผู้ชมคันผู้ใดมักตัวใดนะคะก็จับอาจารย์ใดที่เข้านะคะมักตัวใดเขาก็จับใส่กันเอาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
นี่เขาไม่หลุดแน่เนาะค่ะเนาะ อันนี้สำหรับปูทุ่งฝนเนาะค่ะเนาะ ปูทุ่งฝนเพิ่นให้มางวดที่แล้วปูเพิ่นก็ถูกเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เพราะว่างวดที่แล้วนี่ปูทุ่งฝนนี่แม่หมูกับนกน้อยไปเนาะค่ะ ไปแต่ว่ามีเหตุบังเอิญเนาะค่ะเนาะ อันปูเพิ่นเว้าสู่แม่หมูฟังว่าเพิ่นถือคนลักกระเป๋าเงินเนาะค่ะเนาะ
อ๋อ
แล้วบัดที่นี้เพิ่นไปซื้อเลขเพิ่นก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ
ค่ะ
แม่นค่ะงวดนี้เพิ่นให้16 15โอ้ยคือ 6195เนาะค่ะ
61
เป็นเลขติด
เลขเด่นค่ะ
เป็นเลขเด่นของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
เป็นเลขติดนะคะท่านผู้ชม
แม่นแต่ว่างวดนี้ปูเน้น61เนาะค่ะ
อ๋อ
นี่แหละค่ะท่านผู้ชม
เน้นล่างอย่างเดียวแม่นบ่ค่ะแม่หมู
แม่นค่ะ 61นี่คือเน้นล่างเลย ปูบอกเลย
อ๋อ
ค่ะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อผู้ใดมักก็ตามบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะเนาะอีกท่านหนึ่งเนาะค่ะ คือปูหล่มโพนะคะเพิ่นจะให้บนอย่างเดียวค่ะ นี่ค่ะ คือให้มาคือ457คือนี่คือโครงสร้างของเพิ่นคือตัวเด่นตัวติดของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
อ๋อค่ะ
เพิ่นไก่มา04 14 24 05 15 25 55แล้วก็17เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะอีกท่านต่อไปเนาะค่ะนี่ค่ะ
อ๋อเป็นเลขของแม่ขวัญเฮานั่นเองเนาะค่ะ
ค่ะ
เลขของแม่ขวัญงวดก่อนก็เข้าเด้
เข้าแม่นค่ะเข้า53
อืม แม่นค่ะ
ค่ะ
งวดนี้นะคะแม่ขวัญเพิ่นฟันธงเลยเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นมัก369นะคะเป็นตัวเด่นของแม่ขวัญเฮานะคะ794นี่เป็นตัวรองนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ามื้อวานนี่แม่เกดได้ไปสัมภาษณ์แม่ขวัญแล้วนะคะแม่ขวัญเพิ่นก็บอกว่าฟันธงได้แม่หมู
โอ้ นี่ล่ะค่ะ
6964มาแน่นอนว่าซั่นเพิ่นว่า
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะ
แต่ว่าเพิ่นว่า มา 6แน่นอนค่ะติด 6เนาะค่ะท่านผู้ชมื
ค่ะ ค่ะ อ ม
ก็เลขตัวรองนะคะมี34กับ39นะคะเลขของแม่ขวัญเฮาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะโอ้
นะคะ
พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อันนี้คือว่าปูหนองหลักเนาะค่ะเนาะ เลขของปูหนองหลัก เพิ่นก็มีเลขติดเนาะค่ะ ติดบน5กับ7เนาะค่ะ ปูเพิ่นก็จับคู่ให้ได้825เนาะค่ะ 824เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หลัก อันนี้คือว่าหลักอันข้างล่างเนาะค่ะเนาะคือติด1กับ6เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็17กับ18เนาะค่ะ เน้นอยู่ที่48เนาะค่ะงวด
งวดนี้ติ
วันที่ 1ตุลาเนาะค่ะเนาะ
อ๋อค่ะ
พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงเนาะค่ะแม่เกด
จ้ะ
ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นเลขของ อันนี้ สำหรับอาจารย์ท่านนี้เป็น FC หนองคายเนาะค่ะเนาะเพิ่นโทรมา มื้อนั้นก็ได้ไปกับพี่ดอลล่าร์เนาะค่ะกับแม่เกดกับนกน้อยเนาะค่ะก็พากันไปเพิ่นก็เลย อยากแบ่งปันเนาะค่ะเนาะเพิ่นเลยโทรมาบอกแม่นบ่ค่ะแม่เกดเพิ่น
ค่ะ เพิ่นเฮ็ดเองเดะนี่เฮ็ดเองเฮ็ดเองซื้อเองนะคะเข้ามาตลอดนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ เพิ่นว่าเป็นเลขคำนวณ
แม่น
เป็นเลขคำนวณของ เซียนหนองคายเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะสำหรับงวดวันที่1ตุลาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
6336เนาะค่ะเนาะกับเลข963 463เนาะค่ะ พิจารณาเบิ่งข้างล่างเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นให้49เนาะค่ะตัวเดียวโคโลเนาะค่ะเนาะแต่ว่ากลับเอา
ค่ะ ค่ะบัตรหลักสิบเพิ่นนะคะเพิ่นให้6กับ7นะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
อันนี้เพิ่นให้มาลองเบิ่งนะคะหลักสิบนะคะแล้วก็หลักหน่วยนะคะมี2มี3มี4นะคะท่านผู้ชมก็ไปจับใส่กันเอาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะผู้ใดมักตัวใดก็จับใส่เบิ่งเนาะค่ะมีตัวเด็ดตัวเก่งก็เอามาใส่กันเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
สำหรับงวดนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นเลขแม่น้อยฝันแม่นเนาะค่ะเนาะ แม่น้อยเพิ่นฝัน เพิ่นก็ฝันตองวดคือกันค่ะ เพิ่นก็ฝันได้26กับ29เพิ่นว่า6นี่มันอาจจะเป็น9ได้เพิ่นก็เลยตีลังกาให้พร้อมเนาะค่ะเนาะ กับเลขอันน้องหมูอ้วนน้องหมูอ้วนหลานของแม่น้อยนะคะ
อ๋อค่ะ
เพิ่นไปบุญข้าวสากเพิ่นไปเอาข้าวสากไปใส่หน้าเนาะค่ะเนาะมือบุญข้าวสากนั่นค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เพิ่นก็เลยมาบอกยายเพิ่น
อืม
ได้125เนาะค่ะกับ725ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้เนี่ยได้3เด้งเด้ค่ะแม่เกดเพราะว่า
อ๋อ
025กับ28นี่เป็นรถคนส่งน้ำแข็งมาบอกเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาเล่นนำแม่น้อยเพิ่นเลยเว้าสู่แม่น้อย
อ๋อค่ะ อ๋อเพิ่นเลยมาแบ่งปัน
แม่นค่ะเพิ่นเลยมาเว้าสู่แม่น้อยฟังเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
พอดีแม่หมูกับนกน้อยไปก็เลยได้พากันได้เฮ็ดคลิปนี้เนาะค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ สำหรับอีก อาจารย์ท่านหนึ่งเนาะค่ะคือปู่เฒ่าฝันแม่นเนาะค่ะเนาะ งวดนั้นเพิ่นก็ว่ามันเข้าอยู่เนาะค่ะแม่หมูไปมันผุนบ่เข้าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นฝันงวดสุดท้ายเพิ่นไปได้
อืมโค้งสุดท้าย
แม่นค่ะเพิ่นไปได้ให้ อีกช่องหนึ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ว่ามันถูกอยู่เนาะค่ะเนาะอีกช่องนึงช่องอีกงวดนี้
ค่ะ
คือว่าเพิ่นฝันได้เพิ่นคือว่าเพิ่นฝันเห็นหนูเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
หนูแม่กับลูกเพิ่นว่าเนาะเพิ่นจักสิตีให้ตัวใดเนาะค่ะเพิ่นก็เลยตีให้14
ค่ะ
41นี่ล่ะค่ะ แล้วก็เลข791กับ197เพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นก็ฝันได้มันอาจจะเป็นล่างเพิ่นว่าเพิ่นเว้ากับแม่หมูเนาะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เพิ่นก็เลยตัดให้พร้อมคือว่า91กับ97เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
สำหรับวันที่1ตุลาเนาะค่ะ อันนี้คือว่าปู38เนาะค่ะเนาะ ปู38เลขเพิ่นก็เข้ามาตลอดค่ะ เข้ามาตลอดบาดนี้สำหรับงวดนี้นี่ ปูเพิ่นให้คือว่าบน263แล้วก็63เนาะค่ะ ปูเพิ่นเขียนให้มาเนาะค่ะเนาะ
บนมีคู่เดียวแม่นบ่ค่ะแม่หมู
แม่นค่ะมีคู่เดียว แต่ว่าปูเพิ่นสิมักเลขล่างเนาะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นให้มา4โตเนาะค่ะ แต่ว่าข้างล่างนี่เพิ่นสิให้วิ่งเก้าเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ก็สิมี26 29 49 24เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเป็นแนวทาง อีกสำหรับอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ของปู่
ปูใดเนาะนี่เนาะ โอ้เซียนขอนแก่นเนาะค่ะเนาะ
อ๋อ เซียนขอนแก่น
เซียนขอนแก่นเพิ่นก็ให้มาอีกเพิ่นมาแบ่งปันเป็นแนวทางเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่งได้สูตรนี้มาเนาะค่ะก็เลยมาโทรมาให้ ทางส่องสีนกเนาะค่ะแม่หมูก็เลยนั่งอยู่กับสีนกก็เลยได้อัดมานำกันเนาะค่ะเนาะคือว่าบนวิ่งหาเนาะค่ะเก้าวิ่งล่างเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ให้มาคู่เดียวคือกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
5225กับ9229เนาะค่ะ เลข3ตัวคือว่า825เนาะค่ะเนาะ เลขความฝันเพิ่นนะคะ825
อืม
528อีหยังนี่ล่ะค่ะ แม่หมูก็จำได้แน่บ่ได้แน่เนาะค่ะเนาะมันหลาย
ค่ะ มันหลายเนาะหลายอาจารย์สำนักเนาะค่ะ
อาจารย์เนาะค่ะเนาะ ค่ะ พิจารณาเบิ่ง อีกสำหรับอีกหม่องนี้เนาะค่ะอาจารย์ท่านนี้เนาะค่ะคือปูปริศนาเนาะค่ะเนาะปูปริศนาเพิ่นก็เน้นให้ที่985เนาะค่ะ แล้วก็ซุ่ม4โตวนี่ก็คือว่าเป็นตัวรองเนาะค่ะท่านผู้ชม750 740 953เพิ่นว่า953นี่เพิ่นว่ามันอาจจะเป็นตัวเก่าก็ได้ว่าซั่นค่ะปูเพิ่นบอกเนาะค่ะเนาะ
อืม ค่ะ
พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ อีก ท่านหนึ่งเนาะค่ะคือว่าเป็นเลข แม่ใบฝันแม่นเนาะค่ะเนาะแม่ใบฝันแม่นนี่เพิ่นกับงวดบางนึงเพิ่นก็ได้เดิค่ะแม่เกด
ได้บ่
แม่นค่ะเพิ่นก็ได้ทั้ง3ตัวเลยเนาะค่ะ
ป๊าด
แต่ว่า เพิ่นผุนบ่ซื้ออันหลายแม่ใบค่ะงวดก่อนนี่เพิ่นให้
ค่ะ
หลานเพิ่นเอามาให้635เนาะค่ะแม่ใบเพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นให้อันก็เลยให้อัน
อืม
ว่ามันบ่แม่น6ดอกว่าซั่นมันจะเป็น9แม่ใบเพิ่นก็เลยให้
อ๋อ เพิ่นเลยกลับหัวเอาแม่นบ่ค่ะ
9 แม่นค่ะแล้วก็เพิ่นถูกทั้งล่างทั้งบนค่ะสำหรับงวดนี้เพิ่นก็ให้50กับ20เนาะค่ะท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ
อ๋อ
อีกท่านหนึ่งเนาะค่ะคือปูระฆังใหญ่เนาะค่ะเนาะ มี69 63 61 60 83 81เนาะค่ะอันนี้คือตัวเน้นเนาะค่ะเนาะเพิ่นใส่มาเทียละ9ตัวหรือว่า10ตัวเนาะค่ะเนาะไม่ต้องกลับเนาะค่ะนี่ อันนี้ก็แม่นค่ะ
โอ้คันแม่นออกเป็นตรงตัวตรงๆเลยแม่นบ่
แม่นค่ะเพิ่นบอกบ่ให้กลับค่ะ
ค่ะ
เพิ่นสิเล่นบนอย่างเดียวไม่ต้องกลับ
อืม ค่ะ
ค่ะงวดวันหนึ่งกับเข่าตัวร่องเนาะค่ะเข่า90ของปูเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
พิจารณาเบิ่งเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม อันนี้คือโค้งสุดท้ายของอาจารย์72ที่แม่หมูได้เว้ากับแม่เกียรติเนาะค่ะที่ว่าเพิ่นให้2มาล้านเปอร์เซ็นต์นั่นเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
สำหรับงวดวันที่1ตุลาคมนี้ปู่เพิ่นว่าเลขปล่อยของเพิ่นนี่จะเข้ามาตลอดเด้โค้งสุดท้ายนี่
ค่ะ จ้ะแม่นค่ะ
ค่ะ จะเข้ามา
พองวดก่อนปู่ให้35 36 37เนี่ยเนาะอืมค่ะ
แม่นค่ะ บาทในงวดนี้เพิ่นให้26โคโลเลยค่ะ
ค่ะ
สำหรับเลขล่างของเพิ่นเพิ่นก็เน้นที่36เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
36 30 31 34เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ตัวเด่นก็เป็น36เนาะค่ะแม่หมู
สำหรับ แมน
36นะคะ แล้วก็เลขบนนะคะเลขบนของปู่ก็มีเลขติดนะคะมี2มี1มี3นะคะ
ค่ะ
มี23 24 25 26 22 21นะคะท่านผู้ชมแล้วก็ตัวเด่นนะคะของปู่มี23
ค่ะ
24 26นะคะนี่แหละค่ะเลขรางของ
ค่ะ
ปู่72เนาะค่ะ
ค่ะพิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มักก็ตามเนาะค่ะบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อันนี้เลขปู่ผู้ใจดีเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ปู่ผู้ใจดีมื้อวานนี่แม่หมูกับแม่เกดกับพี่ดอลล่าค่ะพากันไปตามเนาะค่ะ เพิ่นก็ฝันเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเลขเน้นของเพิ่นคือ61เนาะค่ะแม่เกด
ค่ะ
ค่ะเด่นที่6เนาะค่ะสำหรับเลข194กับ164นี่เป็น มีคนให้เพิ่นมาเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้มาแบ่งปัน
ค่ะ ให้มาแบ่งปันนะคะ
ทุกคนเนาะค่ะเนาะแต่ว่าสำหรับเลขปู่เองนั่นมี61กับ62ค่ะ
ค่ะ
เน้นที่62เนาะค่ะเนาะเลขทะเบียนรถของปู่คือ92กับ921เนาะค่ะโอ้ยบ่ผิดบ่ถูกมันหลายเนาะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
อันนี้เลขบ่าวดงเนาะค่ะ
ค่ะเลขบ่าวโน่งเนี่ยค่ะที่เพิ่นเอาเชือกไปทำพิธีนะคะคืนวันพระวันที่21ที่ผ่านมานะคะ เพิ่นบนไว้7งวดนะคะท่านผู้ชมบนไว้7งวดแต่ว่างวดนี้เป็นงวดที่5นะคะงวดที่5แล้วก็เข้ามาตลอดนะคะ
ค่ะ
ของบ่าวโน่งนี่เพิ่นได้92กับ779นะคะท่านผู้ชมเป็นตัวเด่นของเพิ่นนะคะตัวรองก็62กับ67นะคะแม่หมู
โอ้ค่ะ
แต่ว่างวดนี้งวดที่5ก็ลองติดตามเบิ่งนะคะ
ก็เป็นตัน ก็พิจารณาสนใจเนาะค่ะแม่เกียรติเนาะ
ค่ะ
ค่ะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเลขของหลานแม่เกดกับแม่หมูนี่แหละค่ะ
ค่ะ
น้องยู่เนาะค่ะเพิ่นกำข้าวสารได้141เม็ดเนาะค่ะเนาะคันผู้ใด
ค่ะ
นี่ก็ตัดเลนเอาเนาะค่ะมี41กับ11นี่แหละค่ะ
เพิ่นกำมื้อวานนี่เนาะวันพระพร้อมนะคะ
แม่นค่ะวันพระค่ะกำวันพระเลยค่ะน้องยู่ค่ะ ผ่านไปอีกเจ้าหนึ่งนะคะ นี่คือเลขสดๆใหม่ๆร้อนๆเลยเนาะค่ะเนาะแม่เกด บ่ได้ไปนะแม่หมูเนาะค่ะเมื่อคืนนี่เนาะค่ะ
ค่ะบ่ได้ไปค่ะ
เมื่อคืนในวันพระหมอธรรมเพิ่นเฮ็ดทำพิธีอยู่ที่วัด ปู่40เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลย มาเอาเสือก ผูกคอเนาะค่ะเฮ็ดทำพิธี รถได้อัน39โอ้ยเมื่อคืนเนี่ยหมาโหยหวนว่าสั่นแม่เกด
บ่
เออแม่หมูก็ย้านเพราะแม่หมู
โอ๊ย ขนาดโทรมาเว้าให้ฟังก็ยังขนคิงลุกเนาะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ นี่แหละค่ะ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะ ในวันที่ 1 ตุลาเนาะค่ะเนาะ
ตุลา 2564 นี่เนาะค่ะเนาะ
สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบอาจารย์ใดมักอาจารย์ใดก็ เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกับแม่เกดกับแม่หมูเนาะค่ะเนาะ อ้าวอันนี้แม่เกดค่ะ อันนี้แม่หมูเว้าผิดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
<laughs> สิได้พากันมาสรุปหวยนำกันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ เป็นวันที่30เนาะค่ะ30กันยาเนาะค่ะเนาะเพราะว่า
ค่ะ
หวยก็สิออกวันที่1ตุลาเนาะค่ะเนาะแม่หมูกับแม่เกดก็ได้ไปร่วมทุกสำนักมาอยู่ในมื้อนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ เพราะว่าทุกตัวเลขนะคะ เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะ ที่แม่เกดกับแม่หมูไปติดตามมานะคะให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะแม่หมูเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
เพราะว่ามันหลายสำนักเนาะค่ะ
ค่ะ
คันเข้ากับเลขไผนะคะ ทุกอาจารย์นะคะก็รีบไปหาซื้อไว้นะคะ เพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็เลขออกแล้วเด้แม่หมู
แม่นค่ะ มื้ออื่นก็เลขออกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมท่านใดที่มักที่ชอบก็ตามเนาะค่ะเด้อท่านอันใดที่บ่มักท่านผู้ชมก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับงวดวันที่1ตุลานี่เนาะค่ะ แม่หมูกับแม่เกดก็ขอฝากติดตามเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมูกับแม่เกดในเด้อค่ะ เพื่อแม่หมูกับแม่เกดสิได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ฝากช่องนำเด้อค่ะ
ฝากช่องแม่หมูกับแม่เกดค่ะสองคนค่ะ
ค่ะ ช่องน้อยๆนี่นะเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ เขามาแล้วก็มาเบิ่งไปนำกันเลยเนาะค่ะ ว่าอาจารย์ใดเพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะสำหรับงวดวันที่1ตุลาเนาะค่ะแม่เกดเนาะ
ค่ะ
ค่ะ มาเบิ่งไปนำกันเลยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ